สวัสดีครับ คุณย่าทิพย์ คุณย่าทิพย์อยู่ที่ไหนเอ่ย คุณย่าทิพย์ทำอะไร เลี้ยงปลาครับ ตามภาษาปู่กับย่าครับ ชีวิตในไร่บางแพที่รักของเราครับนี่ กับการเลี้ยงปลาสวายและปลาบึกที่สระน้ำรูปหัวใจของเรานี่ พร้อมทั้งมีดอกบัวให้ชื่นชม ทั้งสีชมพูสีขาวนี่ ที่คุณย่าทิพย์ปลูกเอาไว้ครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของครอบครัวนี่เลยครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นๆชิลๆตามสบายตามภาษาปู่กับย่าครับ นี่เลยครับนี่ ที่สระน้ำรูปหัวใจของเรานี่เลยครับ เห็นไหมครับร่มรื่น สดชื่น โอเคท่านี้ก่อนครับมาตอนนี้